สวัสดีครับ ผม คุณครูวัฒนาครูพวกครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านดอนกลอย วันนี้ ในรายละเอียดของอินทผลัมนะครับ ในเรื่องราวต่างๆ ที่ผมได้อยู่กับวงการในอินทผลัมที่ได้ทำมานะครับ จุดเริ่มต้นของการทำอินทผลัมเริ่มต้นเลยนะครับ ก็คือว่า มันเป็นพืชที่น่าค้นหาน่าศึกษา นะครับ เมื่อต้องย้อนหลังไปเมื่อ 10 ปีที่แล้ว ก็เลยได้ศึกษาได้ค้นคว้า ในเรื่องของอินทผลัมนะครับที่อยู่ในเมืองไทย เพราะว่าพืชชนิดนี้เป็นพืชที่ เขาจะปลูกเฉพาะอยู่ในเมืองนอก แต่บ้านเรายังไม่นิยมปลูกกันนะครับ ก็เลยศึกษาแล้วก็ค้นคว้าว่าเราจะนำสายพันธุ์ไหนที่สามารถที่จะมาปลูกในเมืองไทยได้ ก็ใช้เวลาในการศึกษาอยู่ประมาณปีกว่าๆเกือบ 2 ปีนะครับ แล้วก็ได้ลงมือปลูกมาเมื่อ 8 ปีที่แล้ว ก็ได้ลงมือปฏิบัติ แล้วก็เลือกสายพันธุ์ที่ดีที่สามารถปลูกในเมืองไทยได้ เราก็จะเลือกสายพันธุ์ในเมืองไทย เฉพาะสายพันธุ์ ที่ทานผลสดเท่านั้นที่จะสามารถปลูกอินทผลัมได้ สำหรับแนวคิดในการปลูกอินทผลัมนะครับ จุดเริ่มต้นของผมเองผมมองว่า คือเราเป็นเกษตรกรพื้นฐานเราเป็นลูกชาวไร่ชาวนาอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ก็เห็นญาติพี่น้องหรือคนในหมู่บ้านเดียวกัน ก็เห็นทำไร่ทำนากัน มาตลอดระยะเวลาชั่วอายุคน แต่ว่าการทำไร่ทำนา แต่ละปีรายได้ที่ได้ก็ไม่ได้เกิดอะไรมากมายนะครับ ผมก็เลยมองว่าถ้าญาติพี่น้องหรือคนใกล้ชิดเราสามารถเปลี่ยนแปลงอาชีพของตัวเอง หรือมีที่ดินที่ว่างเปล่าอยู่แล้ว ก็สามารถที่จะมาสร้างรายได้ตรงนี้ได้ เบื้องต้นก็คือผมก็ได้ไปแนะนำ ญาติๆนะครับ ได้เริ่มปลูก แล้วก็ให้ผลผลิต เราจะส่งผลผลิตทั้งหมด ของสมาชิกกลุ่มนะครับมาที่ประธานก็คือที่ตัวผมนะครับมาส่งที่กลุ่มเสร็จแล้วนะครับผลผลิตทั้งหมดจะถูกกระจายหมายถึงว่าจะถูกส่งไปถึงพ่อค้าคนกลางนะครับก็จะมีส่งไปที่ทาง ประเทศลาวนะครับส่งไปที่ประเทศเวียดนามไปที่เขมรไปที่ตลาดไทยนะครับอันนี้จะเป็นจุดหลักๆที่ทางกลุ่มเราส่งผลผลิตไปแล้วก็จะมีพ่อค้าคนกลางนะครับจากแต่ละจังหวัดก็จะมารับเอาผลผลิตนะครับของกลุ่มเราเพื่อจะไปนำไปขายต่อนะครับไปอีกทอดหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นเส้นทาง ของผลผลิตที่เราออกสู่จำหน่ายให้กับตลาดทั่วไป สำหรับการปลูกอินทผลัมนะครับของลูกไร่ซึ่งประสบความสำเร็จแล้วนะครับเฉลี่ยแล้ว คนที่ปลูก1ไร่จะมีรายได้อยู่ประมาณ 80,000 บาทต่อปีจะอยู่ในเกณฑ์เฉลี่ยประมาณนี้นะครับแล้วก็คนที่ปลูกเป็น5ไร่10ไร่นะครับเราก็ลองคิดดูว่า ปีหนึ่งเขามีรายได้มากมายขนาดไหนนะครับหากค่าใช้จ่ายแล้วก็ยังเหลือเยอะ ในการมากกว่าการทำไร่ทำนามากกว่าการทำไร่อ้อยมากกว่า การทำไร่มันนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งดีและก็เป็นสิ่งที่อยากเชิญชวนให้กับเกษตรกรนะครับ สำหรับแนวทางการปฏิบัติในเรื่องของโครงการอินทผลัมนะครับหลังจากที่เราประสบความสำเร็จ ที่ผมพาเกษตรกรชาวบ้านปลูกใน2จังหวัดนะครับก็คือหนองบัวลำพูและตัวผมก็มีแนวความคิดว่าทำอย่างไรตัวเองเป็นครูซึ่งมีลูกศิษย์ลูกหามีนักเรียนอยู่ในโรงเรียนเนี่ย จะนำโครงการนี้เพื่อที่จะนำมาสู่โรงเรียนแล้วก็โครงการอินทผลัมทำอย่างไรเด็กๆเนี่ยถึงจะมีความรู้ในเรื่องการปลูกอินทผลัมผมก็เริ่ม นำความรู้ในเรื่องอินทผลัมนะครับมาเริ่มพานักเรียนเริ่มต้นตั้งแต่การเพาะ ต้นกล้า อินทผลัมเพาะเสร็จแล้ว จนไปถึงจำหน่ายโดยผม ที่โรงเรียนเราจะจำหน่ายเริ่มต้นที่ต้นหนึ่ง50 บาทต่อต้นแต่หรือว่าถ้าเราจำหน่ายทางออนไลน์เราก็สามารถจำหน่ายได้ ต้นละ100 บาทนะครับเราจะส่งทางออนไลน์ก็มี ลูกค้าทั่วประเทศ นะครับเข้ามาสั่งซื้อหรือคนที่อยู่ใกล้หรือชุมชนนะครับก็มาซื้อที่โรงเรียนแล้วก็นำไปปลูก นะครับ หลังจากที่เราได้นำโครงการนี้เข้าสู่โรงเรียนนะครับ เราก็เลยมีการจัดตั้งบริษัทขึ้นมาเป็นบริษัทอินทผลัม สร้างการดีที่ดอนกลอยนะครับ เพื่อที่จะให้นักเรียนได้เรียนรู้เริ่มต้นตั้งแต่การผลิต เริ่มไปถึงการตลาดได้รู้จักมีรายรับรายจ่ายแต่ละปีว่ามี เงินคงเหลือเท่าไหร่ แล้วก็นำเงินส่วนที่ เรามีกำไร นำไปต่อยอดในการพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นเรื่องราว ของ อินทผลัมนะครับ